สอนไซ สีพันดอน ท่านนางวันวรรณรา สีพันดอน ในฐานะผู้แทนฝ่ายลาวและฝ่ายไทย แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉันและคุณปิฎกยินดีอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสต้อนรับท่านนายกสอนไซและท่านนางวรรณราพร้อมคณะฝ่ายลาวในวันนี้ การเยือนครั้งนี้ถือเป็นการตอบแทนที่ท่านนายกสอนไซและรัฐบาลสปป.ลาวได้ต้อนรับดิฉันและคณะผู้แทนไทยอย่างอบอุ่นในการเยือนสปป.ลาวเมื่อปีที่ผ่านมา การเยือนครั้งนี้ยังเป็นจุดเริ่มต้นของการเฉลิมฉลองวาระสำคัญในโอกาสความสัมพันธ์ทางการทูตครบ เจ็ดสิบห้า ปี ระหว่างไทยลาวที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของความใกล้ชิดความสนิทสนมระหว่างของประเทศและประชาชนของทั้งสองเราที่มีการไปหากันอย่างสม่ำเสมอ โดยในปีที่ผ่านมามีการเดินทางระหว่างกันมากกว่า สอง ล้านคน เรายังมีจุดผ่านแดนระหว่างกันรวมถึง สี่สิบหก จุด โดยสำหรับไทยถือว่ามากที่สุดเมื่อเปรียบเทียบกับชายแดนด้านอื่นๆ เรามีสะพานมิตรภาพ สี่ แห่ง โดยแห่งที่ ห้า และแห่งที่ หก กำลังจะตามมา เรามีเครือข่ายรถโดยสารวิ่งไปมาระหว่างกันมากที่สุดในอาเซียน โดยมีมากถึง สิบสาม เส้นทาง นอกจากนี้กรุงเทพและเวียงจันทน์ยังเป็นเพียงสองเมืองหลวงในอาเซียนที่ประชาชนสามารถเดินทางไปมาหาสู่กันด้วยรถไฟ ความสะดวกด้านการคมนาคมเหล่านี้ช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจและยกระดับความเป็นอยู่ของประชาชนของสองประเทศและภูมิภาคให้ดียิ่งขึ้น วันนี้ดิฉันจึงยินดีที่ได้หารือกับท่านนายกสอนไซเพื่อต่อยอดและสร้างความเชื่อมโยงเหล่านี้ให้มีขอบเขตกว้างขวางและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ท่านนายกรัฐมนตรีสอนไซท่านนางวรรณราและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดในการเชื่อมสองประเทศและประชาชนของเราเข้าด้วยกัน คือสายใยทางวัฒนธรรม ซึ่งเป็นรากฐานอันแข็งแกร่งของมิตรภาพและความร่วมมือของทั้งสองประเทศ เรามีวิถีชีวิตมีประเพณีและศิลปะพื้นบ้านที่มาจากรากฐานเดียวกัน โดยสิ่งที่ดิฉันประทับใจเป็นพิเศษคือวัฒนธรรมสิ่งทอ โดยเฉพาะผ้าไหม ซึ่งสะท้อนอัตลักษณ์ของแต่ละประเทศ และมีศักยภาพในการพัฒนาเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่สามารถเผยแพร่ไปสู่สายตาชาวโลกได้ ดิฉันได้มีโอกาสพบท่านนางวันดาราหลายครั้ง และก็ประทับใจในลวดลายของผ้าซิ่นลาวที่ท่านนางวันดาราสวมใส่เป็นอย่างมาก ดิฉันจึงมีความยินดีที่ท่านนางวันดาราได้ชมผ้าที่นำมาจัดแสดงจากกรมหม่อนไหมและกรมพัฒนาชุมชนในช่วงที่ผ่านมา ซึ่งดิฉันเชื่อว่าจะเป็นโอกาสในการส่งเสริมความร่วมมือด้านผ้าซิ่นสองแผ่นดินไทยลาวให้เติบโตยิ่งขึ้นเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มและเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ทรงพลังร่วมในระดับสากล ดิฉันทราบว่าท่านนายกสอนไซและคณะรัฐมนตรีลาวหลายท่านชื่นชอบกีฬาฟุตบอลเป็นอย่างมาก หากมีการแข่งขันฟุตบอลระดับกระชับมิตรระหว่างคณะรัฐมนตรีไทยลาว ดิฉันจะขอมอบหมายให้คุณปิฎกซึ่งชื่นชอบฟุตบอลเป็นอย่างมาก เป็นตัวแทนและเป็นหัวหน้าทีมฟุตบอลในฝ่ายไทยด้วยค่ะ ดิฉันจำได้ดีว่ามีโอกาสได้ฟ้อนรำวงลาวและเต้น ฟาสโลอย่างม่วนชื่นในโอกาสเยือนสปปลาวเมื่อปลายปีที่ผ่านมาค่ะ ก็ได้มีการเต้นอันนี้ร่วมกับท่านนายกสอนไซนะคะก็ ตอนนั้นเพิ่งเป็นนายกรัฐมนตรีได้เพียงไม่ถึงสองเดือนนะคะ ก็ตื่นเต้นแล้วก็มีความเขินเป็นอย่างมากนะคะ ดิฉันทราบมาว่าท่านนายกสอนไซนะคะยังเป็นนักดนตรีที่เก่งท่านหนึ่ง โดยเป็นมือเบสและก็ชอบฟังเพลง วันนี้ค่ะจึงได้มีการจัดเตรียมการแสดงเอาไว้ หวังว่าท่านสอนไซและท่านนางวันดาราและคณะฝ่ายลาวจะชื่นชอบค่ะ สุดท้ายนี้ขอเชิญทุกท่าน ร่วมกันดื่มอวยพรให้ท่านทองลุนศรีสุริตประธานประเทศสปปลาว ท่านนายกรัฐมนตรีสอนไซ ท่านนางวันดาราและร่วมดื่มให้แก่ความสัมพันธ์ เจ็ดสิบห้า ปีไทยลาวให้ก้าวไปสู่สายพัวพันที่ยั่งยืนต่อไป ขอบคุณขอบใจหลายๆและสวัสดีค่ะ สบายดีค่ะ
ลำดับต่อไป
ຂໍຮຽນບັນດາທ່ານນາງແພທອງທານ ชินวัตร นายกรัฐมนตรีแห่งราชอาณาจักรไทยที่นับ ถือ ของสามี บรรดาท่านผู้มีเกียรติท่านหญิงท่านชายที่นับถือและแพงทั้งหลาย ข้าพเจ้าขอแสดงความ ขอบอกขอบใจ มายังพนักงานนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรก็คือรัฐบาลและประชาชนไทย ที่ได้ให้การต้อนรับอันอบอุ่นสนิทสนมและสมเกียรติ และอำนวยความสะดวกด้านต่างๆแก่ข้าพเจ้า พร้อมภรรยาและคณะในครั้งนี้ การเดินทางเยี่ยมยาม ทางการอาเซียนไทยในครั้งนี้เป็นการยืนยันขึ้นความหมายมั่นของรัฐบาล แห่งสปป.ลาวที่จะสืบต่อเสริมขยาย สายผูกพันมิตรภาพและการร่วมมืออันดีงามทางบ้านใกล้เรือนเคียงที่มีชายแดนร่วมกันและในฐานะเป็นคู่ร่วมยุทธศาสตร์เพื่อการเจริญเติบโต และการพัฒนาแบบยืนยง และยังถือเป็นการเยี่ยมยามเพื่อเฉลิมฉลองครบรอบ เจ็ดสิบห้า ปีแห่งการສ້างตั้งสายผูกพันการทูตระหว่างสองประเทศลาวและไทยในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ ซึ่งในตอนเช้านี้ ก็ได้มีพิธีเปิดโต๊ะกาสัญลักษณ์ฉลอง เจ็ดสิบห้า ปีดังกล่าวอย่างเป็นทางการ ท่านที่นับถือ ข้าพเจ้าตีราคาสูงต่อการพบปะสองฝ่ายของพวกเราในตอนเช้านี้ ซึ่งทั้งสองฝ่ายได้ปรึกษาหารือแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนำกันและเป็นเอกภาพกันในหลายขงเขตที่จะนำเอาผลประโยชน์ตัวจริงมาสู่ประชาชนสองประเทศของเรา เป็นต้นสองรัฐบาลของเราจะสืบต่อร่วมมือกันดำเนินการปฏิบัติแผนงานว่าด้วยการเป็นคู่ร่วมยุทธศาสตร์เพื่อการเจริญเติบโตการพัฒนาแบบยืนยงให้มีหมากผลเป็นรูปธรรมหลายขึ้น โดยเฉพาะในปี สองพันยี่สิบห้า ที่เป็นปีที่มีความหมายสำคัญ ทางประวัติศาสตร์และการພົວພັນຮ່วมมือ ทางการทูตครบรอบ เจ็ดสิบห้า ปีและเป็นหนึ่งในกิจกรรม ที่เป็นนิมิตหมายใหม่ แม่นการกะกຽມໃຫ້ແກ່ການຢ້ຽມຢາມຂອງການນຳຂັ້ນສູງຂອງສອງປະເທດ ສອງຝ່າຍໄດ້ ເຫັນຄວາມສຳຄັນໃນການສືບຕໍ່ຮັກສາຄວາມສະຫງົບຄວາມເປັນຮຽບຮ້ອຍຕາມບໍລິເວນຊາຍແດນໃຫ້ມີສະຖຽນລະພາບ ແລະການສ້າງຊายแดนໃຫ້ເປັນຊາຍແດນແຫ່ງສັນຕິພາບ ມິດຕະພາບ ແລະການຮ່ວມມືເພື່ອການພັດທະນາແບບຍືນຍົງ ຊຸກຍູ້ສົ່ງເສີມການພົວພັນຮ່ວມມືທາງດ້ານເສດຖະກິດ ໂດຍເນັ້ນໃສ່ການເຊື່ອມໂຍງເຊື່ອມຈອດລະຫว่າງສອງປະເທດກັບອະນຸພາກພື້ນ ສົ່ງເສີມການຄ້າ ການລົງທຶນ ແລະການທ່ອງທ່ຽວ ລວມທັງການຮ່ວມມືທາງດ້ານມະຫະກຳຕ່າງໆ ສອງຝ່າຍເປັນເອກະພາບຮ່ວມກັນເພີ່ມທະວີການຮ່ວມມືເພື່ອການພັດທະນາໃນຂະແໜງການຕ່າງໆ ເປັນຕົ້ນການພັດທະນາຊັບພະຍາກອນມະນຸດ สาธารณสุข กสิกรรม ป่าไม้ ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม วຽกงานยุติธรรม แรงงานลาวและอื่น ตางหน้ารัฐบาลและประชาชนลาว ขอแสดงความขอบใจต่อรัฐบาลประชาชนไทย ต่อการร่วมมือสนับสนุนช่วยเหลือด้านต่างๆ รวมทั้งการเป็นประธานอาเซียนของ สปป.ลาวในปี สองพันยี่สิบสี่ ผ่านมา และผลสำเร็จຈາກທຸກງານ ຂ້າພະເຈົ້າເຊື່ອໝັ້ນວ່າ ສອງປະເທດຂອງເຮົາຈະສືບຕໍ່ໄມຕີຮັກແໜ້ນສາຍພົວພັນ ຮ່ວມມື ແລະ ເຮັດວຽກງານຮ່ວມກັນຢ່າງໃກ້ຊິດ ເพื่ອພ້ອມກັນກ້າວຂ້າມສິ່ງທ້າທາຍຕ່າງໆ ຍາດເອົາກາລະໂອກາດອັນດີເພື່ອສ້າງ ແລະ ພັດທະນາປະເທດຂອງຕົນໃຫ້ຈະເລີນຮຸ່ງເຮືອງຕະຫຼອດໄປ ຂ້າພະເຈົ້າຂໍເຊີນເຊີນພະນະທ່ານນາຍົກລັດຖະມົນຕີ ແລະ ບັນດາທ່ານມີກຽດທັງຫຼາຍ ຍົກຈອກດື່ມ ອວຍພອນໄຊແດ່ພະບາດສົມເດັດ ພະວະຊິຣາເກົ້າເຈົ້າຢູ່ຫົວ ພະລາຊິນີ ແລະ ພະບໍລົມວົງສານຸວົງທຸກພະອົງ ຈົ່ງມີພະກະເສມສຳລານຍິ່ງຍືນນານ ແລະ ເປັນຮົ່ມໂພຮົ່ມໄຊໃຫ້ແກ່ການເສີມຂະຫຍາຍສາຍພົວພັນມິດຕະພາບລາວໄທໃຫ້ໝັ້ນຄົງທະນົງແກ່ນຕະຫຼອດໄປ ອວຍພອນໃຫ້ສາຍພົວພັນມິດຕະພາບການຮ່ວມມືລະຫວ່າງສອງປະເທດ ປະຊາຊົນສອງຊາດລາວໄທ ຈົ່ງໝັ້ນຄົງທະນົງແກ່ນ ແລະ ຈະເລີນຮຸ່ງເຮືອງຕະຫຼອດໄປ ອວຍພອນໃຫ້ແດ່ພະນະທ່ານ ນາງແພທອງທານ ຊິນະວັດ ນາຍົກລັດຖະມົນຕີ ແລ້ວກໍສາມີ ແລະ ບັນດາທ່ານແຂກມີກຽດ ຈົ່ງມີສຸຂະພາບເຂັ້ມແຂງ ມີຄວາມຜາສຸກ ມີຜົນສຳເລັດໃນໜ້າທີ່ວຽກງານຂອງຕົນ ແລະກໍອວຍພອນໃຫ້ທຸກທ່ານແຂກມີກຽດທີ່ມາເຂົ້າຮ່ວມໃນມື້ນີ້ ຈົ່ງມີສຸຂະພາບເຂັ້ມແຂງ ມີຄວາມຜາສຸກ ປະສົບຜົນສຳເລັດໃນໜ້າທີ່ວຽກງານມີກຽດຂອງຕົນຕະຫຼອດໄປ ຂໍຮຽນເຊີນປະທານຍົກຈອກອີກເທື່ອໜຶ່ງ ເພື່ອອວຍພອນໃຫ້ຜົນສຳເລັດ ໃນການພົບປະແລະການ
ขอบคุณนะครับ ขออนุญาตถ่ายรูปครับ ขอบคุณครับ สามครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ขออนุญาตนะคะ